ทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามา Unbox กันอีกแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมร่วมทำบุญกับ UNICEF ด้วยกันนะครับ UNICEF Donation UNICEF for every child UNICEF เพื่อเด็กๆทั้งโลกนะครับ UNICEF เข้าไปช่วยเพื่อให้เด็กปราศจากความอดอยาก ความแร้นแค้น ความหิวโหย แล้วก็ปราศจากการถูกคุกคามหรือว่าการใช้กำลังความรุนแรงรวมไปถึงอาหารนะฮะ การขาดแคลนอาหารยูนิเซฟจะเข้าไปช่วย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคต่างๆยูนิเซฟจะเข้าไปช่วยนะครับ ความปลอดภัยด้วยนะครับ โอเค เราจะบริจาคให้ยูนิเซฟกันได้อย่างไรนะครับ เราสามารถบริจาคให้ยูนิเซฟได้ผ่านทางธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตามสาขาที่ระบุไว้ว่าเป็นบัญชีองค์การยูนิเซฟเท่านั้นนะครับ หรือเราจะสแกน คิว อาร์ Code เลยก็ได้นะครับ เพื่อบริจาคองค์กรยูนิเซฟผ่านทาง e-banking หรือ หรือเราจะสแกน คิว อาร์ Code สนทนากับเจ้าหน้าที่ยูนิเซฟผ่านทาง ไลน์ Official UNICEF Donation นะครับ UNICEF เท่านั้นนะครับ อันนี้เท่านั้นนะครับที่จะเป็น ไลน์ ของฝ่ายรับบริจาคยูนิเซฟนะครับ ขอบคุณนะครับ มากแล้วนะครับวันนี้ว้าววันนี้นะครับเราจะมา Unbox กันนะครับ เราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ Un แปลว่าไม่มี box นะครับ Unbox คือถอดออกมาจากกล่องนะครับ เพราะฉะนั้น this is a box box กล่อง ถูกไหมฮะ นี่คือกล่อง Unbox ก็คือทำให้มันมีกล่อง โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม เราจะมาแกะพร้อมกันนะครับชวบขอบคุณทีมงานท่านรุจิโรจน์ผู้เจริญยศนะครับ ทุกท่าน อันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละวันนี้เราจะเป็นอันนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็น Japanese Shrine หรือว่าเทวสถานของญี่ปุ่นนะฮะ ศาสนสถานญี่ปุ่นชนิดเล็กๆนะครับ มินิมอลนะครับ แต่ตอนนี้เรามาแกะกล่องกันนะครับ เด็กๆควรให้คุณพ่อคุณแม่แกะให้นะครับ เพราะว่ามีของมีคมเนาะ วิธีการแกะของผมก็ไม่ยากครับ ผมใช้กรรไกรสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ มือจะไม่แหกเชื่อผมนะครับ แล้วก็ตัดครับ ตัด ตัด ออกไหม นิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวแล้ว อืม กรรไกรเป็นอะไรที่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่ากล่องไม่สวยเนาะ ถ้าอยากกล่องสวยก็จะต้องใช้คัตเตอร์ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามือก็จะวิ่งยังมีความสุข เด็กๆนะฮะ ก็แนะนำว่ากรรไกรเนาะ กรรไกร เพราะกล่องคงไม่เก็บไว้ใช้ใช่ไหมเด็กๆใช่ไหมฮะ อ่า ก็ตัดไปนะฮะ อ่ะ สมมุติว่าเราตัดกันแล้วเนาะ ก็จะตัดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ ตัดด้านบนปุ๊บ ออกแล้วโอเคนะครับ ตัดไป นี่นะครับทุกท่าน วิธีการตัดก็คือเอานิ้วรูดมานะครับ รูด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 มาเสร็จปุ๊บ พอมาถึงนี้ปุ๊บ เราก็ใช้กรรไกรอันเดิมนะครับ เพราะเราหาคัตเตอร์ไม่เจอ ตัด พอมีขาดปุ๊บ เดี๋ยวที่เหลือเขาจะวิ่งเองนะครับ นี่นะฮะ ก็ระวังหน่อย ระวังนิ้วหน่อยละกันแค่นั้นเองฮะ แค่นั้นแหละฮะ อ่า เรียบร้อยเห็นไหม ไปแล้วหนึ่งอัน ทีนี้ตรงนี้ต่อเหมือนเดิมฮะ ทีนี้ง่ายกว่าเดิมเพราะอะไร เพราะเรามีรอยรอยแหว่งแล้วเห็นไหมฮะ เราก็ตัดรอยแหว่ง อ่า ระวังมือนะฮะ นี่อันตราย อินเดียเขาจะใช้มีดวิ่งออกนอกใช่ไหมฮะ เอ้ยวิ่งเข้าหาตัว แต่ของเราจะใช้มีดวิ่งออกนอกตัวนะครับเพื่อความปลอดภัย <laughs> เห็นไหมฮะ ไปละ คมเหมือนกันนะ โดยส่วนตัวเราแนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้จะดีกว่า คมนะยูคม เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอเปิดแผลได้ปุ๊บ อ่า เหมือนเลย เปิดแผลได้ปุ๊บ เหมือนกันเลยฮะ scissor กับ knife คล้ายๆกัน แต่ scissor จะมีจะมีสองด้านใช่ไหม แต่ knife จะมีด้านเดียว โอเค อ่า ถูกต้องนะครับ เรา unbox กันแล้วนะครับทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม unbox แล้วมาแล้วจ้า ขอบคุณทีมงานท่านรุจิโรจน์ผู้เจริญยศนะครับ และทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ